โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็ กลับมาอยู่กับเกมในอีหมวยนะครับผมนะนะเกมนะครับผมความรุ่งเรือง แห่งภาคตะวันออกนะครับผมนะ ไม่รู้สิพี่มะเขือเรียกเกมนี้ว่าอืมนะอีน้องนางนะครับผมนะ <laughs> ไม่รู้มันชื่อมันอ่านว่าอะไรนะครับทุกท่านนะครับผมนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็นะครับมาตอกย้ำนะครับเมื่อวานเอาทุนไป ห้าพัน ผู้ชมมันก็ได้อยู่นะครับผมวันนี้ก็เลย ตัดมาสักหมื่นห้านะครับผมลองดูนะครับผมสำหรับหมื่นห้ามิลแล้วก็เบ็ดไม่ใช่ราคาต่ำๆแน่นอนนะครับผมทุกท่านนะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับผมให้พี่ถุยกันด้วยนะครับผมนะพี่ถุยอีกแล้วนะครับ <laughs> อดีตช่องมะเขือ เฮ้ยนะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะพูดผิดไปแล้วก็แล้วแต่เลยนะครับผมนะช่วงนี้นะครับผมนะพี่เขือก็ติดเพลงอยู่เพลงนึงนะทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะมีโอกาสจะร้องให้ฟังนะทุกท่านนะ <laughs> อ่าเด็กเสิร์ฟรบกวนผสมโค้กพี่ด้วยนะครับผม นะครับวันนี้ก็ดีใจสักนิดนึงมีเด็กเสิร์ฟส่วนตัวนะครับผมนะ โอเคนะครับผมมาปล่อยให้เขาหมุนไปเรื่อยๆนะทุกท่านนะ ไปข้าวพี่ซีน้องฟรีพี่ห้อยซอยแฮบพี่แฮบแซบดี พี่เห็นซีแทงบ่เคยขาด พี่เนยบ่เคยพลาด ที่เอาท่าไหน ตามใจ นี่ พี่ซีให้น้องฟรีพี่ห้อยซอยแฮบพี่แฮบแซบดี แต่บ่เคยขาด โอ้ หมุนมาตั้งนานเสียไปสองพันแล้วครับผมนะฟังแต่เพลงสีเหยเสยแหบเองครับผมนะ ไม่ได้ดูไม่ได้จดจ่อกับเกมเลยทุกท่านนะครับโอ้โห นะหมุนเบ็ดละหนึ่งร้อยโอเคยี่สิบห้ารอบยี่สิบห้าหมุนเรียบร้อยแล้วครับผมนะไม่มีการหมุนในที่มันทำคอมโบให้พี่มะเขือเลยทุกท่านนะครับผมนะเดี๋ยวก็อีกสักนิดก็จะเปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนการเล่นแล้วนะครับผมนะ นะครับผมนะเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับผมสองมือรวมกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะครับผมนะเดี๋ยวมาดูพี่มะเขือนะครับผมก็จะสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปใช้จริงได้หรือเปล่านะครับผมถ้ามันไม่เข้าแบบนี้นะทุกท่านนะเราก็คงจะเปลี่ยนนะครับผมนะ เปลี่ยนเบ็ดนะครับผมนะ เฮ้ยเมื่อวานมันทำไมไม่เป็นแบบนี้นะครับ มาเบ็ดละหกสิบลองดูนะครับผมนะ กระตุ้นไปก่อนนะครับผมกระตุ้นไปก่อนเบ็ดละหกสิบนะครับผมเดี๋ยวเอาทุนเรา กลับมาก่อนนะครับผมโอเคไหลมาแบบนี้นะครับผมเป็นการสุ่มสัญลักษณ์มาแบบนี้ถ้ามันติดมันก็จะกลายเป็น Y นะครับผมนะไอตัวขอบสีเงินนะครับผมถ้ามัน combo รอบแรกถ้าเกิดมัน combo รอบที่สองติดมันจะกลายเป็น Y ทันทีจับตาดูแถวที่สองมันจะกลายเป็นตัวอะไรเป็นตัวเลขสิบเลขสิบไม่เข้านะอือฮึ แล้วแต่นะครับผมนะแล้วแต่เลยนะครับผมมีเวลาอีกเยอะนะครับผมวันนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมนะครับผมยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับผมอีกห้านาทีเราจะปล่อยงูนะครับผมเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับผมสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะครับผมสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาเลยนะครับผมนะอีกห้านาทีเราจะปล่อยงูนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นใดนั้นนะครับผมตอนนี้นะครับพี่มะเขือก็มีพระมาให้บูชานะครับผมนะหลวงพี่สิทธิ์สล็อตนะครับผมนะ หลวงหลวงพี่เขือสิทธิ์สล็อตนะครับผมนะ วัดพีจีครับ ก็เรียนเชิญกันได้นะครับผมนะบูชารุ่นนี้แล้วรับรองนะครับผมผมฝากจนหลอนยอดถอนไม่มีนะครับผมทุกท่านนะครับผมก็มาลองบูชากันได้นะครับผมองค์ละสามสิบเก้าบาทนะครับผมนะก็ลองกันดูได้นะครับผมรับรองสโลแกนรุ่นนี้ครับผมมีแต่ยอดมีแต่ยอดฝากนะครับผมยอดถอนไม่เคยมีนะครับผมมาวัดวัดพีจีสิทธิ์หลวงพ่อนะครับผมสล็อตนะครับผมนะโอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงห้านาทีนะครับผมตอนนี้พี่มะเขือก็ยังไม่ได้ปล่อยงูออกมาให้ชมนะครับผมนะก็ดูดูไปก่อนนะทุกท่านนะครับ <laughs> เอาละกูหลุดไปเยอะแล้วนะครับเริ่มหลุดไปแล้วนะครับผมนะตอนนี้นะครับผม เริ่มจะหลุดไปไกลนะครับเริ่มจะไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นแล้วแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ถ้ามันเครียดกับเกมนักนะครับผมนะก็ระบายมันออกมาแบบนี้นะครับผมนะลองเอาหัวมุดน้ำไปถังน้ำในห้องน้ำลองดูแล้วตะโกนออกไปแรงๆนะครับว่า คอวยอนะครับผมนะร้องดังๆออกไปเลยนะครับมากลางระบายบางวันก็มีแต่ยอดฝากยอดถอนไม่มีก็เยอะนะครับผมนะ มีไหม scatter นะครับผมน่าจะมาเข้าให้อีกสักตัวนะไม่มีอะไรมาวะ scatter มาสามแต่ไม่ได้ทำนะครับผมนะไม่ได้ทำ combo ที่เข้าไปหมุนในรอบ free game นะครับผมแต่เราก็หมุนข้างนอกเกมนี้มันก็โอเคอยู่นะครับผมทุกท่านนะแต่ขอให้ตัวคูณมันมานะครับผมนะตัวคูณข้างนอกก็มีข้างในก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะ มาตอนนี้เรากลับมาที่กำไรกันอีกแล้วนะครับผมนะกลับมาในยอดทุนเดิมที่เราเอาเข้ามานะครับผมนะขออนุญาตไป bet ไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทกันเลยผู้ชมขอสักอ่ะ สักนี้ละกันสักสามสิบรอบลองดูก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะครับผมนะ ก็เพิ่งไปบูชาพระมาใหม่นะครับผมนะวัดพีจีนะครับผมนะ อ่ะไปนะครับผม ขอดื่มน้ำสมุนไพรนะครับผมแก้แบบ โรคส่วนตัวสักนิดหนึ่งนะครับผมนะ โอ้ย บอกเลยครับหวานเจี๊ยบ มันผสมกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย นะครับ ไม่ได้กินน้ำสมุนไพรทุกท่านนะสมุนไพรจริงป่ะวะเนี่ย เฮ้ยฮะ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 โอ้โหมีแต่ยอดฝากยอดถอนไม่มีอีกแล้ววันนี้นะครับผมนะเอ้ยนะครับรอบร้อยสี่สิบก็เรียบร้อยไม่ combo นะ ไปลอง bet ต่ำๆดูที่มันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมอ่ะ ขอ bet ละยี่สิบแปดบาทลองดูแล้วกันนะครับผมนะเอาสักห้าสิบรอบแล้วกันนะ bet ละยี่สิบแปดบาทห้าสิบรอบลองดูนะครับผมว่า bet รู้สึกว่า bet สูงมันจะ ไม่ค่อยเข้าอ่ะเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมนะ เมื่อวานก็เอามาแค่ห้าพันก็ยังแตกอยู่นะผู้ชมนะก็ยังแตกก็ยังพอได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านอยู่นะครับผมนะ ตอนนี้ก็เอามาหมื่นห้าลองซัดๆกันดูแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า bet ราคาหนักๆสูงๆมันจะไม่ติดเลยท่านผู้ชมนะครับ มาตัวคูณเนี่ยครับผมนะไอสัญลักษณ์คำว่า scatter มาครับผมถ้าเกิดมันมานะผู้ชมนะไม่ใช่ว่ามันเป็น scatter อย่างเดียวนะครับมันเอาตัวคูณมาด้วยนะทุกท่านนะครับผมนะ มันจะเอาตัวคูณมาด้วยนะครับ เรียบร้อยไหมล่ะแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดมันไม่เข้าเราก็ได้ตัวคูณถึงคูณเท่าไหร่ว่าคูณหก แต่มันก็ใช้รอบถัดไปอยู่ดีนะครับผมนะ ไปฮึบฮึบฮึบ เออมันใช้รอบนี้เลยว่ะโอเคโอเคผู้ชมมา ตัวอะไรตัวโอ้โหมาเว้ยเฮ้ย เอาดิคูณแปดแต่ไม่มีตัวจ่ายนะครับผมนะแต่โอเคแต่เราก็ไม่ โอ้โห กินยังไปไม่เท่าไหร่สมุนไพรเริ่มออกฤทธิ์แล้วครับผมนะไม่น่าจะใช่หรอกน่าจะเป็นความรั่วส่วนบุคคลนะครับผมน่าจะไม่เกี่ยวกับสมุนไพรนะทุกท่าน เติบคูณสิบมาแล้วท่านผู้ชมนะตอนนี้ได้มาที่แปดสิบสี่แปดแม่อีนางน้อยข้างบนนะแถวหนึ่งไม่มีว่ะ โคตรเสียดายเลยครับผมนะ ตอนนี้รอบหมุนอยู่ที่ไปคูณสิบสองร้อยยี่สิบสี่ครับผมนะ ไม่มีคอมโบต่อด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้คูณสิบบอกเลยตัวอะไรก็ได้ครับผมนะตัวไหนก็ได้มาครับผมเป็นสุ่มเป็นสุ่มเป็น เค นะ เค แถวหนึ่งต้องหล่นอือไม่เข้านะครับผมขอเป็นตัวแพงๆได้ไหมซีเฮยเสยแหบมาให้ผมหน่อยสินะ ตอนนี้คูณสิบสองรอบหมุนอยู่ที่เหลือที่สามโอ้โหคูณไปแล้วท่านผู้ชม แหมมาอีกรอบหมุนเพิ่มเป็นเหลือตอนนี้เหลือสี่รอบครับผมเป็นคิวมาแปดบาทแล้วมาหนึ่งร้อยสามสิบสี่ท่านผู้ชมนะ โถเล่าไม่เข้านะครับผมนะ รอบเอาแล้วครับเหลือสามท่านผู้ชมเหลือสามไม่เข้าเป็นคูณเท่าไหร่คูณสิบแปดคูณสิบแปดไปแล้วท่านผู้ชม ไม่เข้านะครับผมนะ ยังไงยังไงพี่เรียบร้อยนะครับผมคูณสิบแปด เรียบร้อยครับรอบสุดท้ายน่าจะได้แค่ห้าร้อยเลยท่านผู้ชมนั้นน่าจะไม่ได้มีอีกเป็นคิวมาอยู่ครับคุณผู้ชมเป็นตัวคิวเป็นตัวอะไรเป็นอีนางน้อยอีนางน้อยผลไม้มาแถวแรกเรียบร้อยมี เอ มาคอมโบเสียเรียบร้อย แปดพันสี่สิบหก หกสิบสี่ บาท เฮ้ย เอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ โอ้โหได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้เลยได้เลยแบบนี้ได้ได้ มาอีกแล้วนะครับผม แปดพันสามร้อยหกสิบหก บาทนะผม bet ยี่สิบแปดบาทนะ ผู้ชม ยี่สิบแปดบาทนะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรเท่าไหร่วะเนี่ย โอเคเนาะ อือหือนะ เอากลับบ้านสักสองหมื่นแล้วกันนะครับผมนะ ป่ะลูกป่ะ bet สัก อ่ะลงไปเอา bet สัก เท่าไหร่ดีว่าเอาสักยี่สิบสี่บาทนะครับผมลองดูนะผู้ชมนะ ป้าหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมจะไม่ให้มันเหลือต่ำกว่าสองหมื่นนะครับผมนะเพราะว่าเอากำไรนิดหน่อยนะผู้ชมนะอย่าเอาไปเยอะถ้ามันให้มาเพิ่มอีกก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะบอกเลยถ้ามันให้มาอีกก็สวยงามตามท้องเรื่องเหมือนกันแหละนะครับผมนะ ฮึบฮึบโอ้มี Y มาแบบนี้คูณเท่าผม scatter คูณมาขอเป็น A แถวหนึ่ง A อือหือนะ ไม่เข้านะครับผมนะ ยังไหลไปนะครับผมนะลองมาดูเชิงนะ bet สูงสูงไม่เข้าอ่ะแล้วพอแบบราคาแบบปานกลางปานกลางนี้ได้อยู่นะผู้ชมนะพอได้นะครับผมนะพอได้อยู่นะ ถ้าเกิดทุนไม่หนาก็แต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดเรา bet สูงสูงถ้าเกิดมันเข้ามาก็คงจะแบบ ถอนทุนอยู่เหมือนกันนะผู้ชมนะอาจจะถึงแบบกำไร เยอะเลยแหละผมว่านะครับผมนะ น่าจะกำไรเยอะอยู่เหมือนกันแหละนะครับผมถ้าเกิดเข้าไป แบบ bet สูงๆแล้วมันติด combo ขึ้นมา A แถวสาม A แถวสามมาแบบนี้ท่านผู้ชมนะขอไปว่าเป็น K ได้ไหมเป็นอือหือเป็นเหล้าไหต้องเหล้าไหต้องแถวสองแล้วล่ะไม่เข้านะ โอ้โหนี่โอ้โห scatter มาเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ว่ะคุณผู้ชม รออยู่นะจ๊ะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ bet ละยี่สิบสี่บาทครับผมโอ้โหสิบไม่ยังเยอะเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้ มาครับผมรอรุ้นกันอยู่นะเป็น A มาแถวที่สอง เป็นอะไรเป็นตัวเป็นตัวเลขสิบเลขสิบไม่ติด combo นะครับผมนะมันเลยมันเลยไม่กลายเป็น Y อือหือ Q อะไรมาอย่างเยอะ หน้าแบบหน้าที่มันหมุนสวยมากคุณผู้ชมนี่ไป เป็นตัวอะไรมาไม่มี combo อีกแล้วนะครับ ยังรออยู่โอ้โห Q เต็มแผงเต็มมาคูณสี่ไป หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม บาทคุณผู้ชมเป็นหนังสือมาเรียบร้อยน่าจะกลายเป็น Y ครับผมแบบนี้เป็น Y มาเรียบร้อยคุณผู้ชมน้ำเต้าคูณสี่ห้าสิบเจ็ดบาทครับผมโอ้โห เบ็ดละยี่สิบสี่บาทนะเนี่ยท่านผู้ชม ได้อยู่นะครับผมนะเบ็ดราคาน้อยๆครับผมก็ได้อยู่นะครับผมนะ คิวมาอีกแล้วเต็มแผงนะท่านผู้ชม โอ้โหอีนางน้อยนะครับไม่คอมโบนะ หนังสือมาแบบนี้มีสุ่มสัญลักษณ์สามตัวท่านผู้ชมเป็น J เป็นตัวอะไรไหมมีตัวอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่าครับผม K K มาท่านผู้ชมเรียบร้อยอือหือนะครับผมนะมาเลย เอาเด้นะครับคูณสองไม่ได้ใช้งานกันอีกแล้วครับท่านผู้ชม ยังรุ้นอยู่นะครับผมยังรุ้นอยู่สถานการณ์ยังไม่คงที่นะครับผมแบบนี้นะ อึ๊บคูณสองมานะผู้ชมเป็น J โอ้โห รอลุ้นอยู่ครับผมรอลุ้นอยู่นะท่านผู้ชมนะรอลุ้นลุ้นอยู่นะครับ เรียบร้อยไปไหมเรียบร้อยไหมวันนี้เรียบร้อยหรือเปล่า ยังไงพี่ยังไงพี่ยังไงยังไงพี่ อ่าฮะ อึ๊บอึ๊บอ่าโอเคครับผมคูณสองมาแล้วท่านผู้ชม เจมาอือหือนะ อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยอ่า ฮันแน่นะครับผมฮันแน่นะผู้ชม ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่นะ ฮึบโอเคครับผมนะเรียบร้อยน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะโอ้โหตายตายตายคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวมันจะเกินยอดไปนะครับผมนะ มีให้เข้าให้ไหมอึ๊บ อืมไม่เข้าว่ะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวก็วันนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่านะครับผมแล้วก็ได้กำไรมาประมาณ แปดพัน บาทเลยนะครับผมนะสำหรับเกมหนังน้อยนะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมนะโอเคครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีสวีดัตครับผมสวัสดีครับ